เมื่อนานมาแล้ว ประเทศไทยมีสัตว์มากมายหลากหลายชนิด แต่ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ชนิด จึงจัดสัตว์กลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวน เราจะพาทุกท่านไปชมพร้อมๆกันเลย
One, two, three.
ตัวแรกเลย เจ้าเลียงผา เป็นสัตว์กีบคู่ มีเขาจำพวกแพะ อาศัยอยู่ตามภูเขาที่มีหน้าผา สามารถเคลื่อนไหวในที่สูงชันอย่างว่องไวและปราดเปรียวมาก
ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง กรง กรงแรก
ตัวต่อมา เก้งหม้อ เป็นเก้งที่มีสีคล้ำกว่าเก้งธรรมดา ทางด้านบนสีดำตัดกับสีขาวด้านล่างชัดเจน บริเวณโคนเขามีขนยาวแน่นและฟูเป็นกระจุก
ที่เขาลือว่าน่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพา
เอ้า ตัวไตเปาะ เอ้ย ตัวต่อไป เจ้ากูปี ตัวผู้ที่โตเต็มที่มักจะมีปลายเขาที่แตกเป็นพู่เนื่องจากมันชอบใช้เขาแทงดินเพื่องัดหาอาหารกิน ส่วนตัวเมียมีเขาลักษณะเป็นงวงเกลียว ชอบกินหญ้าใบไม้
ตัวต่อมา กวางผา มีลักษณะคล้ายแพะ มีขาแข็งแรง สามารถกระโดดตามชะง่อนผาได้อย่างว่องไวและแม่นยำ พบตามยอดเขาสูงชัน
ตัวต่อมาเป็นเสือดาว แต่ที่เราเอาเสือดาวมาเพราะมันมีลักษณะคล้ายกับแมวลายหินอ่อนมาก แมวลายหินอ่อนเป็นแมวป่าขนาดกลาง อยู่ในป่าดงดิบและป่าชื้น ชอบอยู่บนต้นไม้ หากินในเวลากลางคืน อาหารได้แก่แมลงงูนก หนู และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มัน ถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
ช้างเธอมองก็เพราะชอบเธอมั้ง
ทำไมถึงพาฉันมาดูปลา
ปลาแฟนกันเน้น เป็นแฟนกันนะ
นกกระเรียน อยู่ในตระกูลนกบินได้ขนาดใหญ่ที่สุด พบตามหนอง บึง หากินเป็นคู่และกลุ่มครอบครัว จับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียว กินแมลง สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์น้ำ
ทำไมถึงพาฉันมา
สัตว์ป่าสงวนชนิดต่อมา ในปัจจุบันสามารถพบได้ในบางแห่งเท่านั้น ได้แก่ กระซู่ ควายป่า แรด ละมั่งหรือละอง สมเสร็จ สมัน พยูน นกแต้วแร้วท้องดำ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร